วันนี้แม่น้องตีมาลกหญ้า
สบายดีกันที่
สบายดีมื้อนี้มาลกหญ้า กับแม่น้องม้อน
อะไรอีกบัดนี้
พี่น้องเอ้ย
พี่น้องยัง
พี่น้องป้องปาย
พี่น้องปังปายชื่อสื่อจีคน
มาเบิ่งกันเลย
มาเบิ่งกันเลย
ไปแล้วมาซื้อเสียมหลานนี่จะกันได้ <laughs> มื้อนี้อันตอนที่ค่ำๆเนาะประมาณอยู่ 4-5 โมงแลงเนาะ มาเสียหญ้าออกจากหญ้า หญ้ากำลังสิงามเนาะ แต่ว่าบ่ได้อัดประตูเนาะร้านลูกร้านมาเล่นบ่ได้อัดประตูงัวเขามากินจ
เฮ็ดลูกเฮ็ด
นเบิดเนาะว่าเบิดซะเกิดใหม่บัดนี้ เราจะมาเสียหญ้าออกเนาะ
ยิงมันโอเคเลย
ก็น้องตีก็มาเสียหญ้าซอยแม่ได้น้องตีนะ
เบิ่งเบิ่งลูกเบิ่งเบิ่งแม่จะมาซับแม่ที่มันสิซับมือแม่นะ
ปาดออกซะก่อนเนาะปาดออกปาดออกมันสอบมันซะก่อนแล้วจึงเอาดินถมมา
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง มันสิอันนี้นะ
ดินถมมาพุ่นใส่
เจ้าอยากได้หยัง
ข้างคุณก็อันนี้อันแล้วแล้วเนาะ
ไปเอามาใหม่ไปอยู่เถียงไปลูกไปตัวสั่นๆเด้อ
อันใดยังได้ยังเลย
มันสิบาดมืออะไรเออ
ที่ในบาทบอก
ไปอยู่เถียงเด้อ
ทางนี้ก็ยังหกอยู่ กำลังว่านี่สิแย่งเนาะกำลังงาม
มาซอย
ยามแดงก็มาหด เนาะจูบน้ำหบ เพราะว่าง่วงมากินซ้ำมายองเบิดคืน เบิด โอ้ยเหงื่อเขาตอนนี้ เหงื่อเขาตาเสียบตา พองามเนาะแต่หากพ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่ามันนี่แม่นมาอัน คูนดินใส่เหงามันเนาะ คูนดินใส่เหงามันเหงามันอันนี้ งอยองเบิดมาสอมมาแปลงเนาะ บางทีปาดออกไปเบิดแล้วก็อัน จะเอาดินถมมัน โอ้ยแสบตาเหือเขาตา พี่ตีนตายัง ฮะ
เดี๋ยวมี
ผ่าได้เหรอ
ตายหั่นแหละเห็นแม่เฮ็ดอยากเฮ็ด ตัวอันเมื่อ
แบกกับเขาคอกละหอดย่ำเขาคอกเขาอยู่คอก อาดปกตูนไหนบ่เป็นนะ
ท่านอาร์ตที่บอก
มันหันบ่ขึ้นมามันเข้าคอกแล้วเนาะ ก็กล้วยก็กินว่ามันกินเบิดบ่ก็กล้วยนะ กล้วยก็เหลือแต่นี่มันงัวมันยอง ประมาณ10 ปลายโตได้มันยอง มันออกฮอตโคนมันบ่ มันตายแล้วไปเอ้ยบ่งามคืออยู่บ้านบ้านมันงาม
มันบ่งามแล้วบ่ได้อิหยังมันเนาะมันสิงามอยู่เห็นบ่ม่วนน่ะมันก็ยังถือ เฮาบ่ควรได้มาอันนี้มัน บ่ได้มาพูนดินใช่
ไปปลูกอยู่คันนองเมื่อก่อน ปลูกคันนองมือละ4-5 คุม7-8 คุม ถ้าผลนั้นถมดินก็อันนี้ขึ้นเยอะเนาะ อันนั้นไปปาดออกเบิดอะซ่อม
ใส่คูน
ให้มันอันนี้ให้มันอัน บ่งแรงใหม่ ว่าจริงไข่ก็งามๆอยู่กันว่าย้ายเถอะแทน
มันอันนั้นว่าในยายสิเอาเกียวมาเกาะใบมันออกก่อน
แล้วก็ดึงออกแล้วก็ไปปลูกยามสามฝนตก
มันสิบาดมือถ้ามันดึงไปเลยต้องเอาเกียวเกาะออกก่อน
ยายให้มันทั่วแถวนั้นทำสิกิน
ย่ามใบได้เอาให้มาปลูกย่ามแห้งๆบ่ได้ปลูกย่ามฝนนะ
เอาเข้าน้ำไหลแถว
บ้านน้ำเอ้ยก้อยมาปลูก
โลกประมาณ15 หรือ 20 พันนี่แหละก็เจ้าขายก็ ขนาดนี้มันเป็นหมัดกับหมัดอัน6-7 หมัดบ่5,000มันก็จะเอา2,000 15 หมัดต่อ10,000เนี่ยนะคะมันขายก็ มีดว่าขาวอ่ะ
มันอันนั้น ฝนจังสี
มันกินเยอะเอาไปให้มันกิน
กินงัวเนี่ยมันก็บ่จะกินปานใดมันอัน
แข็ง
ถ้ามันหิวกิน
เอาน้องตีมาแม่ป้าสิเสียหยามานี่
น้องที่
น้องตีมาเนี่ยน้องตีมาจบให้แม่น้องม่อนได้น้องตี น้องม่อนไม่ได้ออกมาน้องม่อนนี่เนาะ <laughs> มาสองเถา
น้องม่อนบ่ได้ออกมา
อาจบคลิปให้ป้าแน่
ว่าอะไรก็ เอาเมื่ออะไรก็
<laughs> อาร้านก็จบคลิปบ่เป็นเอ้าจะจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อเพราะว่าสิเสียหญ้าก่อนบัดนี้เนาะ
สบายดี
บัดนี้ออกมาเสียหญ้า <laughs> สิข้าได้ถ่ายคลิปอันนี้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องม่อนเด้อเอามันพ้นสิตกบ่นะพวกขี้ผาไหล มันพ้นสิตกไปจ้ะ เอาขอขอบใจหลายๆ